สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ เรากลับมาอยู่กับ TARcg ครั้งเราเกือบ Five Nights at Freddy's เฮ้ย Five Nights at Teletubbies เฮ้ย Five Nights at Freddy's เฮ้ย ถูกแล้ว กูเป็นอะไรของกูเนี่ย เอาแล้วครับ เรามากด continue กันในคืนที่ 4 นะครับ เป็นเกมที่ไม่ยากไม่ง่าย และไม่น่ากลัว นิดเลยนะแม่ผมมาเล่นตอนนี้ตี 1ครับ เอาแล้วครับ แม่โหลดนานนิดนึง ผมลองเล่นไปแล้วคืน 4ผมเล่นไปรอบนึงโอ้โห ไม่มีตัวเหี้ยอะไรไม่รู้วิ่งครับ วิ่งมาเหมือนหมาป่าโหโคตรน่ากลัวเลยนะ ผมเล่นอันนี้แบบตายรอบนึงแล้วผมเลิกเล่นก่อนนะเพราะผมโอ้ฮะฮะอะไรนะ โอ้รีบเหลือเกินพี่เอ้ย นี่ก็โทรศัพท์จังเลยนี่ก็ส่งไลน์มาทำไม โอ้อย่าเพิ่งรีบเลยพี่เอ้ย โอ้พ่อมึงอะครับนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรโอเคพี่เขาอยู่งี้นะ โอ้ขนนี่ขนตูดขนอะไรนี่กูลุกหมดเลยนะ เออพี่เขาหายไปไหนหมดนะ พี่เขาหายไปไหนหมดนะแหม ต้องพูดนะครับต้องพูดไหมครับผมกลัวตายห่าโอ้โหแม่งเฮ้ย ไม่เคยเห็นมาอย่างนี้ว่ะ โอ้โหโคตรน่ากลัว โอ้โหโคตรน่ากลัวเลย เออใครมาพูดข้างๆหูกู ใครพูดข้างๆหูกูไม่เอาไอ้บ้าเอ้ย โอ้หายไปไหนกันหมด ไม่ต้องให้ พูดไม่ชัดเลยนะ โอ้แบตนี่เหลือ 87% แล้วไอ้บ้า โอ้โห น่ากลัวว่ะขนลุก โอ้โหเงียบสงัดเลย แล้วเขามาโหลดอะไร โอ้โห หน้าตาน่ากลัว โอ้ยบ้าเอาหายไปไหน หายไปไหนครับ หายไปไหนหายไปทำไมหายไปเพื่ออะไร โอ้หายไปทำไมไม่เอาไม่ออกกูไม่ออกไปหรอก no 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 way no sir no no เฮ้ยเสียงใครคานมึงไปจูออนหรือไง ไอ้บ้า เออ กูเสียวนะ จะผ่านคืนนี้ไปอย่างไร หากใจไม่มีเธอ แม่ ค่ำคืน แห่งความเหงา ช่วยฉุดรั้งฉันเอาไว้ก่อนฉันจะ กูโอ้โอ้ไม่เล่น ไม่เอาไม่ดีไม่ชอบ โอ้โห โอ้มองหน้ากูอีกมองตาทำไม แม่อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอ ไม่แคร์ โอ้อะไรไอ้บ้ามันคือ อะไร อะไร โอ้โอ้โอ้ไม่เอาอย่านะอย่านะอย่าไม่ได้แดกกูหรอก แม่กูระดับเซียน เซียนที่อะไรเนี่ยแบตเหลือ 67% โอ้หลบอยู่นู้นครับพี่หมี ใช่หมีป่าวะ หมา มาหรือหมีหรือหมีเห็นหมูหมูเห็นหมี โอ้โอ้ปิดเลยมาเป็นตัวเลยนะพี่แกแม่ยังอยู่เลย ตรงนี้ยังไม่มีครับโอเคเขายังไม่ไปเราก็ไม่ว่าอะไร แต่กูจะว่าถ้ามึงยังไม่ไปแหละเรื่องแบบชิบหายเลยนะแต่พี่เป็ดหายนะพี่เป็ดหาย พี่เป็ด โอเคเห็น โอ้ยังอยู่เว้ย ไม่เป็นไรครับเพราะเราก็ลงไปอันหนึ่งละ โอ้ไปเถอะพี่เอ้ย ผมกลัวพี่ไอ้บ้า แต่งงเป็ดหาย เป็ดหายไปไหนแล้ว โอ้เนี่ยเห็นละมันจะมาตรงนี้ครับ ไอ้ตรงนี้เขาก็ยังไม่ไปเนาะ โอ้ ไม่ไปจริงๆอ่ะโอ้มันคือมันหายไปหมดแล้วไง ผมก็กลัวไง โอ้ไอ้บ้าไปเถอะกูกลัว ต้องทำไงวะมันจะไปเนี่ยเฮ้ย เป็ดก็หายมึงยังไม่หาย ทั้งที่มึงควรหาย มาแล้วเป็ดโอเค โอ้ทำให้กูโล่งใจขึ้นมา โอ้ไม่โล่งแล้วมาขนาดนี้ไม่โล่งแล้วไม่โอ้มาขยับเขย่าหน้าเป็นชาวร็อกหรือไง เอาเปิดทำเหี้ยได้ยังไม่ไปยังอยู่อีก โอ๊ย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 อะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้เกือบ ขนลุกไปหมดแล้ว โอ้เหงื่อกูนี่แตกเลย อากาศก็เย็นนะแต่เหงื่อกูแตกได้ไง โอ้เป็นอะไร มันล็อกพ่อมึงหรือไงมึงลมดีเหรอชีวิตมีความสุขโอ้ชีวิตมีความสุขมาก พี่แกไม่ไปเลยไม่ไปสักคนเลย ดีดีดี ไอชิพายไปเถอะสักคน ขาดเธอก็เหงาขาดเขาก็คงเสียใจ ไม่อยากจะเลือกใคร มึงออกไปไกลๆทั้งสองคนเฮ้ยไปเลยเว้ย แหม่เป็ดเขาใจดีไอ้ยี่นี่ไม่ใจดีโอ้ใจดีเหลือเกินมาเป็นอย่างนี้เลยเฮ้ยไปเลยเว้ยโอ้โห แต่ขึ้นสวรรค์อ๋อโอเค ยังไม่มายังไม่มาก็ดีแล้วไอ้บ้า โอเคเขาอยู่เงี้ยครับแม่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้เกือบตายโอ้โห นั่นแหละครับหมาป่าที่ผมพูดถึง โอ้ใจกูเกือบวายเลยนะ โอ้พี่อยู่มันก็ดีแล้วพี่อยู่ที่ของพี่นะ ให้ผมปล่อยอยู่ที่ของผมเถอะ พี่อยู่ที่เอ้ยพี่มีหัวใจของพี่ส่วนผมมีกล้องน้อยๆและประตูน้อยๆของผมก็พอแล้ว โอ้ บ้าหายไปไหนกันหมด เหนื่อยใจพวกมึงจริง โอเค หนีอยู่นู้น อยู่นั้นไปนะอย่าไปอย่าโอเคไป อย่ามองตาโอ้ ตาโคตรเร็วอ่ะ เร็วชิบหาย เป็ดโอเคเป็ดเนี่ย โอเคมา แต่แบตโอ้โหเอาก็มาเหรอ คือแบตเราเหลือน้อยมากเลยครับพูดถึงอะ 6% โอ้โห ไม่น่าผ่านว่ะ น่าจะแพ้ครับน่าจะแพ้บอกเลย นะตรงนี้ขอบอกตรงนี้เลยว่าน่าจะแพ้ครับ <sighs> ทำไมชีวิตกูมันน่าสงสารอย่างนี้วะ แพ้เพราะแบตนี่น่าสงสารสุดแล้ว เหลือ 2% แล้วยังไม่ตีห้าเลย โอ้ กูขอดูก่อนเช็คสถานการณ์ แบตเหลือ 0% โอ้ my god มึงจะทำอะไรกู ไม่ อย่า ขอร้องอย่าหลอกกูเลย นะ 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 โอ้มาแล้ว มันมาแล้วโอ้ โอ้ my god โอ้ยอย่าทำอะไรกูเลยนะกูก็คือเด็กน้อยน่ารัก อ่ะเป็นเหี้ยอะไร เป็นอะไร อ่ะเอา คำค้างมันนี่เป็นอะไรวะเอาโหลดด้วย คือมึงช่วยบอกกูหน่อยดิว่ามึงจะมาแบบ I'm coming อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ ก็จบกันไปกับ Five Nights at Freddy's ครับก็ผมอาจจะมาลงคลิปอีกใน part 3นะ สำหรับคืนที่4ผมก็ไม่ไหวจริงๆผมจะวายก็ขอบคุณผู้ชมที่มาดูด้วยครับสวัสดีครับ